อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไปอ่าน คอมเมนต์หนึ่งในกลุ่มรถ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งถามว่า จะถอดสปอยเลอร์ ทำยังไง จะถอดสปอยเลอร์ มาดูกันครับ เมื่อเปิดฝากระโปรงมาแล้ว มันจะมี มีรูซ้ายขวา มีรูทั้งสองด้าน ใส่น็อต ข้างละหนึ่งตัว แต่ถ้าจะถอด มันก็มีปัญหาตามครับ มีรอยซิลิโคน มีรูน็อต ที่ยึดสปอยเลอร์ไว้ ต้องทำสีครับ ต้องอุด ต้องแก้ไข คิดให้ดีก่อนจะถอด ครับ ถามว่า ไม่อุดรูได้ไหม ไม่ได้ครับ น้ำจะเข้าในท้าย ในท้ายรถ เพราะมีรูน็อตอยู่ ก็ต้องให้ช่างอุดครับ ช่างอุดโป๊สี แล้วก็ทำสี แต้มสีครับอาจราคาราคาไม่สูง แต่เพื่อนๆถ้ามีฝีมือทางช่างอยู่ก็สามารถทำเองได้ครับ แต่ ถอดแล้วมีผลไหมมีผลมีผลแน่นอนครับ คือรอยซิลิโคน รอยน็อต สีที่แตกต่าง สีที่แตกต่างกัน เพราะตรงที่สปอยเลอร์ปิดไว้มันจะเข้ม กว้างตรงฝ่ามือทั้งสองข้างครับทั้งซ้ายทั้งขวา จะถอดง่ายครับ มีน็อตน็อตเบอร์สิบครับ เป็นน็อตที่สามารถใช้ควงบักแฉกขันได้ ซ้ายขวา ถ้าเป็นรุ่นตูดเป็ด จะติดกาวครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอยเลอร์ นี่วีออสสองพันเก้าตัวจีครับ ถอดง่ายๆ แต่ต้องแก้ไขด้วยการทำสีครับ ครับผมครับ